มาแล้วนะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วมากินแล้วนะคะป้าแตนแซ่บบอป้าแตน ป้าแตนแซ่บบอ
ไปรอบไปป้าก็
ฮะ
ข้าวแซ่บอยู่
ไปเมื่อได้เบียบัดนี้
ไม่ตายร้านก่อนยังวะ
กำลังจะกลับกันนะคะ
แรกนิดบุ้งอ่ะ
ให้ไปกับข้าวเขียวนะยาเลย
กอดให้กอดแน่สิกอดนั่น
ภาพอบอุ่นค่ะ จะกลับแล้วค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อ
เขาอยู่นี่ละ
แน่หน่อยใจ
เขาอยู่นี่ละบ่ต้องกินหลายเพราะต้องมีอยู่ในเงี้ย
เอาอันนี้ผมเมื่อที่
ลุงพลจะกลับแล้วนะคะ แต่ป้าแตนยังกินข้าวอยู่
กลับละแม่
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ผม
ลุงกลับกันนะ
มาโลก
ก็จะเดินทางกลับ เดินทางกลับนิวยอร์กนะครับคุณย่ากลับกันนะครับ ปู่กลับกันนะครับ
เดินทางปลอดภัยเด้อสวัสดีค่ะ กันแล้วนะครับ มาลาย่ากันแล้วนะครับ สุดหล่อของอา
ได้เบปากเทื่อโอ้ยเบปากเทื่อ
อย่าง
รูปหัวให้แน่ยาย ยายรูปหัวให้แน่รูปหัวให้หลานเนี่ยติลา เออ
พี่ปามถือเลย
เอากลับปูนะลูกไป
กาปูกันนี่
โอกาสเด้อบัวเด้อ
มาบ่งง
สู้สู้สู้เป็น
เอาน้ำแม่เมียบาง
สบายสบายใจเลือดประหารของของใต้
อันนี้มากราบปูนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เรียกความสมองดี ฟังพ่อแม่
ไปผ้าบ่ายขามือข้างเดียว
นี่ก็ประมาณ
บ่ายสองข้าง กราบพี่ดี